ไม้ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องคำเขาคำใหญ่ๆจังซี่โลดตุ้ยมันไปจังซี่ นี่ ตุ้ยมันไปคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม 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 หอม หอมผักแพรว ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา แซ่บแซ่บมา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 กินนำกัน กินกับหมู หมูต้มหัวหมูต้ม ผักกันจองพี่น้องเอ้ยเก็บเอาอยู่ข้างหลังนั่นเห็นบ่ แซ่บแซ่บอยากให้พี่น้องได้กิน ย่านเทวดาเทิงฟ้ามาอยากกินนำเด้สวัสดีครับพวกคุณบอยแฟนเพจครับ แซ่บๆนำกันคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ผัดหน่อไม้เห็นบ่ครับผัดหน่อโอ้ไม่โอ้แม่นซุปหน่อไม้ <laughs> โอ้ยมีแต่แนวผัดผัดหลายก็ได้ ซุปหน่อไม้ครับเนี่ยพี่น้อง กินซุปหน่อไม้แซ่บๆมื้อคืนนี่เคียนอยู่ มีพี่น้องเขามาซอยเคียนในไลฟ์สดอยู่มา เว้าหลายใหญ่ห่างมันแซ่บๆนำกัน ทางคุณได้กินข้าวกับหยังเนาะ ไหนมา อืม ผักกันจอง มีหมูต้มนำ ก็ไปเก็บมะเขือหน่อย น้องขางหัวขางสวนนี่ล่ะ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับ เอาไปกินกับป่นก็แซ่บซุปหน่อไม้ยังแซ่บ ขาดบ่ได้คือผักแพรวเนี่ยพี่น้อง หอม มา แซ่บๆนำกัน จึงไปลงเวียกลงงานพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้า แต่สวยแน่อยู่ โมจะไปเยี่ยมบ้านโม <laughs> หรือหมอหนึ่งเขา อืม โอ้ยแซ่บแซ่บ